เหลือมดูเบ้อเร่ออะไรมันเขมือบเลยนะคะ
อ้าว เออ
อ้าววันนี้วันที่1นะคะถ้าขาดเรื่องพวกนี้ไปแหมรายการเราก็เหมือนจะ กินข้าวไม่อิ่มเลยนะคะ
ทำไมล่ะ
ไปดูที่อุดรก่อนแล้วกันเพราะว่าที่อุดรเนี่ยนะคะแถวอำเภอหนองบัวซอนะคะที่วัดตะเภาภูตะเภาทองเนี่ยค่ะวัดภูตะเภาทองเขามีอะไรคุณผู้ชมคะไปดูค่ะมีหินตะเภาทองที่ชาวบ้านเขาบอกว่าถ้าไปลอดแล้วเนี่ยเป็นการสะเดาะเคราะห์
อืม
เขาเรียกว่าเจ้าพ่อหินหยกนะคะหรือว่าเจ้าปู่มุจรินนาคราชแต่ว่าใกล้ๆวันหวยออกก็จะมีแป้งมาลูบขอเลขเด็ด
อืม
แถวๆนั้นจะมีแม่ตะเคียนด้วย แม่ตะเคียน เจ้าแม่ทองทิพย์ ที่ผู้รับเหมากำลังมีการก่อสร้างหลังคาเนี่ยนะคะสร้างยังไม่เสร็จเดียนะคะ ก็จะมีการสร้างให้กับเจ้าแม่ด้วยอนุดูวิธีการลอดหินสะเดาะเคราะห์ของชาวบ้านหน่อยนะคะ โอ้ช่องหินเล็กๆเนี่ยนะ เนี่ยค่ะใครได้ไปลอดถือว่าได้สะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อของชาวบ้าน
อ
<laughs> ถ้าอ้วนพุงใหญ่หน่อยก็อาจจะลำบากเลยนะคะ
ืม อืม
อุดรค่ะอุดร อ้าวงวดนี้เนี่ยนะคะมีชาวบ้านไปขอเลขเด็ดจากแม่ตะเคียนนะคะ
อ้าวรอดพ้นปลอดภัยแล้ว
นี่
แม่ตะเคียนอยู่ตรงไหน
แม่ตะเคียนเดี๋ยวอยู่ในบริเวณวัดนี่แหละแต่ให้ดูลอดก่อน
อ๋อ
แต่ถ้ามีภาพแม่ตะเคียนก็
คือตรงหินนี่เป็นที่ท่องเที่ยว
ใช่เป็นที่ท่องเที่ยวไปสะเดาะเคราะห์เจ้าพ่อหินหยก
อ่า อ๋อมีเจ้าพ่อหินหยกด้วย
เนี่ยค่ะอ้าวนี่มาดูแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะมีคุณอาทิตย์นำซุยอายุ39เป็นชาวกุมภาวาปีอุดรไปกับแฟนไปขอไม่ได้ขอเลขนะไปขอให้ค้าขายเจริญรุ่งเรือง
อืม
ขอให้ความรักมั่นคง แล้วก็ไปลูบลูบลูบพอลูบเสร็จปรากฏว่าเกิดสิ่งมหัศจรรย์เหลือเชื่อ แกก็จุดธูปไปลูบธรรมดาแต่ว่ามือของแกค่ะ มันมีเลขติดมาด้วย
อืม
ไม่รู้ว่าเราจะมีภาพให้ดูหรือเปล่าแต่ว่าเลขที่มานี่
สร้างโบสถ์ให้วัด
มันติดมาที่มือ มันเป็นขีดเส้นแดง2 อันขีด2 ขีดอย่างเงี้ยค่ะ
มันใช่เลขที่ไหนแล้ว
มันเป็นเลข
เลขอะไรของคุณนะมันขีด
<laughs> นั่นแหละขีด 2 อันน่ะหนึ่งไม่ได้พูดไม่ได้
สองอัน โอ้
ขีดตรงๆลงมา2 อัน
สองอันมันไม่ใช่เลขคุณก็เป็นตู่เป็นตานะคุณรัชนีเออ
ตามนั้น เลข แกเชื่อว่าเป็นเลข
เลขมันก็ต้องมีหัวดิ เลขหนึ่งก็มีหัว
เอานะ
เลขอะไรล่ะ
เอานะ
เออ
เอาไปอีกที่หนึ่งนะคะ
โอ้ย
ไปอีกที่หนึ่ง ไปที่กบินบุรีกบินบุรีเนี่ยนะคะเขาก็มีวัดเวรุวนารามหรือว่าวัดบ้านไผ่นะคะอยู่ที่กบินบุรีปราจีนเนี่ยนะคะช่วงค่ำๆเนี่ยผู้คนก็เดินทางมาไปที่กบินบุรีเลยนะคะ นี่ค่ะที่นี่เนี่ยมีเจ้าแม่เรียกว่าแม่ย่าหอมจันทร์เป็นต้นตะเคียนเหมือนกันใหญ่ที่สุด ที่เอาขึ้นมานะคะพบว่า มีชาวบ้านเนี่ยนะคะไปนำขึ้นมาตั้งแต่9 ปีที่แล้วเอามาเก็บรักษาไว้ในโดมของวัดนะคะ แม่ย่าหอมจันทร์เนี่ยว่ากันว่าก่อนหน้านั้นมีคนแทงหวยแล้วก็รวยแบบเงียบๆ <laughs> มีการเอาของเซ่นไหว้มาวางไว้แต่ว่าพอหลังๆเนี่ยเอ๊ะคนเห็นของเซ่นไหว้ก็เลยมาบ้างนะคะคุณอนุชาเนี่ยบอกว่า บนเลยถ้าโชคดีจะซื้อชุดไทยมาถวายแล้ววันนี้ก็เห็นเลขด้วยอ้าวแกเห็นเลขด้วยนะคะขออืนุญาตไม่บอกนะคะ
อ ม
แต่ว่าเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณโรเบิร์ตสายควันคุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นปีเกิด ไม่ว่าจะเป็นเลขฝาโลงบังเอิญตรงกันที่คุณบอลเชิญยิ้มอ่ะ ไปดูเลขของคุณโรเบิร์ตนะคะ ไปที่ตลาดค่ะที่กาญจนบุรีตลาดเรดซิตี้ ซึ่งก็มีเจ๊เจ๊ทั้งหลายซึ่งเป็นเจ๊คนดังในคดีหวย30 ล้านครูปรีชานะคะเจ๊บ้าบินเจ๊รัตนาพรใช่ไหมแล้วก็เจ๊พัด
อ๋อตลาดเนี้ยเหรอ
ตลาดนี้แหละเจ๊เกียวพวกนี้ค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
อ๋อ เมืองกาญเมืองกาญ
โอ้โห เลขที่เกี่ยวข้องกับโรเบิร์ตสายควันนะขายหมดไปตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วนะ
โอ้ขายดี
เขา เกิดปี08ใช่ไหม2508ค่ะแล้วเลขฝาโลงก็ตรงกันด้วย
หมดเกลี้ยง ไปตามหาก็ไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้ว
เอาละท่านผู้ชมครับ <laughs> อย่าไปเชื่อคุณรัชนีมากนะฮะโอ้อะไรก็ไม่รู้เจ้าพ่อนั่นเจ้าพ่อนี่นะครับ